ข้าวกล้องข้าวเหนียว ข้าวนึ่ง เร็วเตรียมตัวข้าวปั้นมายังไปแล้วข้าวกล้อง อ่ะข้าวหอมนี่ลูกข้าวหอมอยู่นี่อ่ะหอมอยู่นี่หอมนี่เออข้าวกล้องนี่ เดี๋ยวเพื่อนเขาจีเดี๋ยวก่อนเอานี่เอาเนื้อไอ้ข้าวเหนียวหอมอยู่นี่อ่ะ อ่ะเขาจี เออดีลูก ก่อนอ่ะ ทองอ่ะทอง อ่าก็ตังก็ตัง ก็ตังก็ตัง สวยเร็วสวยเร็ว กระปาน กระปานมาเร็ว
ติดติดไหมยาวเนี่ย เนี่ยติดไหมเนี่ย
อะไรติดติด ต้องกดตรงไหนนะ
ไม่หลุดออกให้
ไปไหนแล้วเขานึ่งโน่นว่ะ ไอ้คนนี้ไอ้เขาสวยไปโน่นแล้วไปโน่นแล้ว
คั่วกับต้น
อืมสาวอ้อน เหลือตั้งกี่ตัวเนี่ยเหลือข้าวกล้องข้าวหอมข้าวจี ถุงทองแล้วก็เชอรี่นะคะ มากินกาแฟผสมไมโลยามตอนเช้าเช้าวันจันทร์นะคะวันนี้เช้าวันจันทร์ กาแฟผสมไมโลอ้าวข้าวกล้องมุดทำอะไรนะฮะ กล้อง ถุงทองอิ่มแล้วไปแล้วถุงทอง ไปแล้วข้าวกล้อง นู่นนู่นไปมุดมาใหญ่นู่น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  กอง โอ้โห นี่ดูข้างหลังนี่นี่ ดู ข้าวหนึ่ง หนึ่ง ข้าวหนึ่ง <laughs> ตอนนี้เหลือสี่ไอ้สาม โอ้โห เรามันจะแซ่บเกินไปมั้งให้ข้าวกล้อง ฮะ ไปนู่นเลยไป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  ไปกินต่อไปลูกไป หนูกินไม่ได้ตัวนี้อันนี้อันนี้กาแฟของแม่กินไม่ได้ ข้าวหอมอิ่มแล้ว ไอ้ไอ้ข้าวจี เอาละเหลือข้าวหอมกับเชอรี่ละกินแข่งกันแล้ว อะไรนะจี อะไรเราอะ อ้อนไปนั่งทำอะไรอ้อน จะกินหรือกินกินไม่กิน อืม กินหรือไม่กิน นู่นนกร้องบนต้นไม้เพียบเลยเห็นไหมนู่นเสียงนู่น เพียบเลย โอ้โหย้ายถ้วยด้วย ข้าวหอมเรา เดี๋ยวนะเปิดประตูนะทั้งไอ้ข้าวคั่วข้าวตากเลยนะเข้ามากินแป๊บนึง เข้ามา อ้าวข้าวคั่วล่ะ ว่า อ้าวขึ้นมาเขาตากตัวเดียวเขาคั่วไม่ขึ้นมาซะแล้ว ข้าวตากขึ้นมากินที่หลังเขาเลย ขอบคุณนะคะ ขอบคุณที่ดูคลิปนี้จนจบนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด ซับสไครบ์ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งการแจ้งเตือนด้วยนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีจ้า